นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
ปู่ขาว
ปู่ขาว
ในร่างกายหยาบของลูกหลาน
ในร่างกายหยาบของลูกหลาน
มื้อนี้น้องเบส
มื้อนี้น้องเบส
สิมาขอโชค
สิมาขอโชค
ขอชัย
ขอชัย
และองค์ปู่อือลือ
และองค์ปู่อือลือ
และยาย
และยาย
แก้วกัลยา
ยายแก้วกัลยา
พุทธังชีวิตัง
พุทธังชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
ยาวนิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังชีวิตัง
ธัมมังชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
ยาวนิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังชีวิตัง
ธัมมังชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
ยาวนิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
สังฆังชีวิตัง
สังฆังชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
ยาวนิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
สาธุ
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 ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขออัญเชิญ
จะขออัญเชิญ
เทพไทยเทวาทั้งหลาย
เทพไทยเทวาทั้งหลาย
จงมาประทานพรอวยชัย
จงมาประทานพรอวยชัย
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ให้สุขีสุขขัง
สุขีสุขขัง
สุขพลัง
สุขพลัง
ในหน้าที่การเรียนการงาน
ในหน้าที่การเรียนการงาน
ที่ดี
ที่ดี
นะมะอะอุ
นะมะอะอุ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
โอมสิทธิเม
โอมสิทธิเม
จะมหาราโภ
จะมหาลาโภ
ชัยยะ
ชัยยะ
บารมี
บารมี
สะสมบุญ
สะสมบุญ
ด้วยอดีต
ด้วยอดีต
ก็ดี
ก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยชาติปัจจุบันก็ดี
ด้วยชาติปัจจุบันก็มี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอประพฤติดี
จะขอประพฤติดี
ทำดี
ทำดี
ด้วยสร้างบุญ ด้วยสร้างบุญ
ด้วยสร้างบุญ
บารมี
บารมี
ไว้เถิดชาตินี้
ไว้ถึงชาตินี้
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อะกะ
อากะ
พะทะ
พัทธะ
นาคีนาคะ
นาคีนาทะ
อสังวิสุโล
อสังวิทุโล
อุอะ
อุอะ
ภุพะ
ภุพะ
ท้าวเวสสุปันโน
พระเวสสุวรรณโน
เมตตังนาโค
เวตตังนาโค
อือรือนคราชราชา
อือเนนคราชนาชา
ปู่ขาวนคราชนะโมพุทธายะ
ภูเขา นะ
นคราช
ภูเขานคราช
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ลูกหลานขอโศกเด้อบัดนี้ กราบปูลงสามเทื่อ หันหน้ากราบปูบัดนี้ ไปพอดทอดสืบทอดสืบทอดสืบทอดให้น้องเบสกราบลงสามที นั่นแหละลูกหลานเรียนหนังสือเก่งๆเจ้าเป็นคนนายคนมีหยังสิฝากแม่แม่ FC บอ
โอ้ยยังหรอ
หันหน้ามาหาพ่อดูเลขตัวใดก่อนหน้าที่น้องเบสมาเลขตัวใดนะ
จำไม่ได้
9อะไรนะลูก
เก้า เก้าเอียง
980น่ะ
980
น้องเบสชอบเลขอะไร
980
980 980เด้อบัดนี้น้องเบสมักเนาะครับน้องเบสก็บอกไว้คลิปแรก ขอบคุณครับแม่แม่ FC เร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเด้อ
ขอบคุณครับ
อวยพรให้แม่แม่ FC รู้บัดนี้ อวยพรให้เร็ว
ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ๆแล้วก็ยังอีก
นี่ก็ ยี่ทำไมล่ะ
ครับ